สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท ผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดนะฮะในเรื่องของ ไอ ดี ป้ายเหลืองบินดุนะฮะณปัจจุบันนะฮะเป้าหมายเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถามผมเข้ามาเยอะนะครับว่า ไอ ดี บินดุเนี่ยป้ายเหลืองเนาะก็มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะฮะในเดือนของธันวาคมเนาะที่มีตัวละครโคนี่นะฮะพูดหรือว่าโคนี่บินดุเนี่ยกลับมาให้เปิด บางคนก็ไปหาซื้อ ไอ ดี นะฮะอ่าบางคนก็เปิดได้ใน ไอ ดี ตัวเองนะครับก็อยากจะถามผมว่าเฮ้ยเป้าหมาย ไอ ดี ของผมเนี่ยจะไปยังไงต่อนะฮะอ่ะก่อนที่จะไปพูดถึงเป้าหมาย ไอ ดี นะครับเดี๋ยวผมจะมาขอแลกรางวัลตรงนี้กันก่อนนะครับเพราะว่าร้านค้าเนี่ยใกล้ที่จะไปแล้วนะฮะเหลืออีกประมาณสามวันนะฮะเรียกได้ว่ารีบทำภารกิจแล้วก็รีบมาแลกกันด้วยนะครับผมนะสำหรับร้านค้าตอนนี้นะครับผมมีลูกแก้วศักยภาพอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอ ดี ป้ายเหลืองแบบเนี้ยผมจะแลกอะไรติด ไอ ดี ไปบ้างนะฮะอันดับแรกเลยนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นของที่ห้ามพลาดก็คือกบเก้าดาวต้องแลกอยู่แล้วกดไปเลยครับอ่าต่อมาครับเขี้ยวครับอ่าแลกไปเลยครับเขี้ยวยังไงก็คุ้มฮะแลกไปเลยนะครับต่อมาครับนี่เลยนะฮะอ่าหีบเลือกอุปกรณ์นะฮะซึ่งถ้าถามผมเนี่ยหลักๆแล้วใช้อะไรบ้างนะฮะสำหรับผมแล้วสามชิ้นหลักๆคือไม้กระทาปล่อยตัวไวรองเท้าลดแร่นะฮะและช่องสามก็จะเป็นกระเป๋าออกสกิลนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับแต่ผมเนี่ยจะเน้นเป็นทางรองเท้านะฮะเพราะว่าอยากได้ค่ารองเท้าที่มันลดแร่เยอะๆเก็บไว้นะฮะก็จะแลกรองเท้าไว้เยอะๆเลยนะครับนี่อ่าอาจจะแลกเป็นไม้กระทาปล่อยตัวไวสักหนึ่งอันก็ได้นะฮะเผื่อได้ใช้ในอนาคตก็ประมาณนี้เกียร์เนี่ยแลกไปให้หมดเลยนะครับอ่าเกียร์แลกไปให้หมดเลยแล้วก็ ส่วนวัตถุดิบพวกเนี้ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า อ่า ควรแลกเก็บไว้นะฮะอ่ะก่อนที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องวัตถุดิบพวกเนี้ยเดี๋ยวเรานะครับมาพูดกันเรื่องเป้าหมายของ ไอ ดี นี้กันดีกว่าว่าจะทำยังไงนะฮะคือณปัจจุบันนะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองของผมเนี่ยเล่นบินดุนะฮะเป้าหมายหลักของผมเนี่ยผมจะต้องทำ Ranger ตัวเนี้ยให้ขึ้นเก้าดาว max ให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะต้องมาดูวัตถุดิบว่าใช้อะไรบ้างนะฮะการขึ้นเก้าดาวลูกแก้วนะครับเราจะใช้อันเนี้ยสามอันนะฮะอ่าแล้วก็จะใช้หินแสงเนี่ยอีกสี่สิบอันที่ผมขาดนะฮะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเนาะตัวน่าจะบางเป็นหินแสงสี่สิบอันนะครับแล้วก็จะเป็นยานะครับแห่งความว่องไวเนี่ยอีกประมาณสามสิบแปดอันนะครับถึงจะครบนะฮะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะมีปัญหาไอ้ตรงลูกแก้วอันนี้ว่าเฮ้ยเราจะหาจากไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีหาสำหรับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับลูกแก้วลูกแรกเลยนะครับที่ผมจะได้ก็คือได้จากตาราง login นะฮะเห็นไหม login ครบยี่สิบสามวันเนี่ยผมจะได้ลูกแก้ว อัพขึ้นเก้าดาวหนึ่งลูกนะฮะก็คือนี่เลยเดี๋ยวจะมากดรับให้ดูนะฮะนี่ครับหนึ่งลูกนะฮะลูกที่สองนะครับได้จากอะไรครับลูกที่สองได้จากตรงนี้ครับอ่านี่เลย เคลียร์ quest pass นะฮะอันนี้สำหรับสายฟรีไม่ได้เติมนะฮะสายฟรีก็ทำได้นะฮะย้ำนะครับว่าสายฟรีก็ทำได้ไม่ต้องเติมนะฮะได้จากตรงนี้ครับอ่าก็คือภารกิจ pass level ยี่สิบเก้านะฮะวิธีการทำก็คือนี่ครับเคลียร์ภารกิจทุกวันนะฮะเคลียร์ง่ายๆเลยครับเล่น stage หลัก stage พิเศษหนึ่งครั้งนะฮะเนี่ยเคลียร์ stage หลักปุ๊บ อ่าแต่ใครมาทำตอนนี้อาจจะไม่ทันและถ้าเพิ่งเริ่มจากเวลหนึ่งนะฮะเออก็อาจจะไม่ทันนะฮะนี่เลย อ่ะประมาณนี้นะครับเล่นให้ดูนะฮะและอีกหนึ่งลูกนะฮะลูกสุดท้ายเนี่ยถามว่าหาได้จากไหนสามารถแลกนะฮะได้จากร้านค้าตรงนี้เลยนะครับเนี่ยร้านค้าเนี่ยสามารถแลกได้อีกหนึ่งลูกแต่ผมจะไม่แลกเพราะว่าเสียดายคะแนนตรงนี้นะจะเอาไปทำอย่างอื่นนะครับเออเลยไม่แลกเพราะว่าลูกแก้วอันเนี้ย ถ้าเราไม่ปั้น Ranger เก้าดาวมั่วยังไงก็มีเหลือและผมเนี่ยอยากได้แค่ตัวบินเนี่ยเก้าดาว max เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไปเก็บเดือนหน้าหรือไม่ผมอาจจะเก็บนี่ครับ เพชรกิวกับเหรียญตากิวมาแลกตรงนี้ สี่แสนห้าหมื่น กับสี่สิบห้าเหรียญตากิวนะสี่สิบห้าดาวอ่ะกับ สี่แสนห้าหมื่น ไม่ก็มาแลกตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ลูกแก้วขึ้นเก้าดาวผมจะไม่รีบนะฮะผมมีแล้วสองลูกตอนนี้นะครับอ่านี่นะให้เห็นมีแล้วสองลูกส่วนต่อมาครับนี่เลยครับหินแสงแลกไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ากิจกรรมแบบเนี้ยมันไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้น ไอ ดี ป้ายเหลืองเนี่ยจะขาดแคลนพวกวัตถุดิบธาตุแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้มาแลกหมด แลกไปเลยครับหินแสงสิบชิ้น อ่า นี่ แลกไปเลย ซึ่งมันอาจจะไม่ครบหรอกไม่เป็นไรนะฮะ แต่แลกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นนะฮะ กับ ไอ ดี นี่ครับ นี่ แลกไป ปึ๊บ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  สิบชิ้นฮะ อ่ะ นี่ฮะ แลกไปครับ แลกไปเลย เก็บไว้เราจะได้ อ่า พอปั้น Hyper Max ปุ๊บขึ้น เก้า ดาว แล้วทำ เก้า ดาว Max ไปเลยนะฮะ นี่ อ่ะ ต่อมานะครับ น้ำยาว่องไว แลกเหมือนกันครับ น้ำยาว่องไว อ่า นี่ น้ำยาว่องไว ปึ๊บ ปึ๊บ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  แลกไปครับ นี่ครับ อันนี้เราแลกสิ่งที่จำเป็นนะ เพราะว่าต้องใช้กับบินดุตัวแรกเลย นี่ น้ำยาว่องไวครับ นี่ครับ ปึ๊บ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  อ่ะ เอาให้หมดฮะ ปึ๊บ นี่เลย อ่ะ นี่ครับ น้ำยาว่องไวนะ แลกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้ผมมีวัตถุดิบเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่เลย ก็น้ำยาเกินมาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เกินก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ดู ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเก็บไว้ ขาดหินแสง สิบ ชิ้นนะฮะ แล้วก็หินปลุกพลัง ไม่เป็นไร อนาคตหาได้นะครับ ซึ่งหินแสงเนี่ยขาด สิบ ชิ้นเนี่ยสามารถหาได้จากไหน อ่า สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวอนาคตน่าจะมีกิจกรรมแบบนี้มาอีก หรือไม่ผมอาจจะทำดอง ไอ ดี ให้ครบ สามสิบ วันเพื่อภารกิจ Comeback สองร้อย Ruby ตรงนั้นจะมีหินให้เราเลือก สิบ สิบ ชิ้นนะ ผมเลือก อ่า ผมเลือกมาประมาณ สิบ อันนะฮะ หินแสง สิบ อันแรกมาจากภารกิจที่เราดอง สามสิบ วันนั่นแหละ ก็อาจจะไปตรงนั้นนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะมาลุ้นจากตรงกิวนะ แต่ตรงกิวมันเป็นแบบสุ่มอะ ไอ้ที่ร้านค้าตรงเนี้ยที่มันจะได้หินนะฮะ เนี่ย หก อันเนี่ยมันสุ่ม ซึ่งมันออกยากนะฮะ อยู่ที่ดวงนะครับผมเนาะ เออ อยู่ที่ดวงจริงๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ในการแลกเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ สิ่งต่อไปที่ผมจะแลกในร้านค้าใน ไอ ดี นี้ก็คือตั๋วปลุกพลังต้องใช้ครับ ที่ใช้เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่าตัว อ่า บินดุเนี่ยปั้นขึ้น เก้า ดาวเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ความสามารถเฮือกสุดท้ายก็ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมตั๋ว reset skill ไว้ให้ด้วย ถ้าได้เฮือกสุดท้ายเนี่ยบินดุเราจะได้โหดจะได้สุดนะฮะ อ่า นี่ห้ามพลาดนะฮะ ต่อมาเลยนะครับที่ผมจะแลกนะก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า อันนี้ผมขอดูอีกทีหนึ่งอาจจะแลกเก็บไว้นะ เพราะว่ามันจำเป็น ห้าสิบ เหรียญนะฮะ ต่อมาเลยที่ผมจะแลกก็จะเป็นในส่วนของขนนกฟีนิกซ์นะฮะ ตอนแรกกะว่าจะไม่แลกนะฮะ แต่เนื่องด้วยที่ผมอยากจะทำให้เกมเนี่ยมันเล่นง่ายมากขึ้น ผมเลยต้องแลก เล่นง่ายมากขึ้นยังไงนะฮะ ไอ ดี ผมเนี่ยมีปืนคริสต์มาสนะฮะ แล้วผมขาดขนนกฟีนิกซ์นะฮะในการอัพ skill พัดตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมอัพ skill พัดตรงเนี้ยเต็มไวเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อีก สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เท่ากับนะฮะ เวลาตัวละครบินดุเนี่ยใช้ skill นะฮะ ตรงนี้เลย นี่นะ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ยี่สิบ เนี่ย แต่บวกไปอีก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมอัพเต็มเนี่ย มันจะเคลื่อนที่บนอากาศเร็วมากนะฮะ เร็วไม่เร็วเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบอันนี้ยังไม่ได้อัพอันนี้นะ เนี่ยยังไม่ได้อัพ skill บวกนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูว่ามันจะต่างกันขนาดไหนนะฮะ ซึ่งเราต้องออกเกมเข้าใหม่นะ คือถ้าใครแบบแลกเขี้ยวนะฮะ แลกขนนกฟีนิกซ์อะไรพวกเนี้ย แล้วมัน มันไม่ขึ้นในคลังไม่ต้องตกใจนะฮะ อ่า ออกเข้าเกมใหม่ก็ได้แล้วนะครับ เพราะมันเป็น อ่า บั๊กนะ เออ เป็นบั๊กก็ออกเข้าเกมใหม่ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองตี พี วี พี แบบยังไม่ได้อัพปืนคริสต์มาสกันนะฮะ ทำไมปืนคริสต์มาสเนี่ยมันถึงดีนักดีหนา เดี๋ยวมาดูนะ ผมจะให้ดูว่ามันดียังไงนะฮะ เออ ทำไมถึงเหมาะใส่กับบินดุใส่แล้วเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราอันนี้ทีมนี้ไม่ไหวนะครับ มีตัวบินนะ ถ้าไม่มีจะตีอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู โอ้โห อันนี้มีบินอีกแล้ว อ่า นี่นี่ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเรามาดูทีมนี้นะฮะ อันนี้แบบเรายังไม่ได้อัพนะฮะ ปืนคริสต์มาสเลย เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ นี่ครับ ปล่อยบินดุไปนะ ก็จะเห็นนะครับ การบินของผมก็จะบินถามว่าเร็วไหมก็เร็วนะ นี่ฮะ ก็เร็วเร็วแป๊บเดียวไปถึงป้อมนะฮะ แล้วก็ตี นี่ ความเร็วประมาณนี้นะ คูณสองให้เห็นนะ อันนี้กดคูณสองแล้วนะ ก็เร็วได้ประมาณนี้ นะครับ เออ เนี่ย เร็วได้ประมาณนี้ อ่า นี่ เร็วได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอเทมนะ นี่ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเวอร์ชั่นอัพกันว่ามันจะเร็วขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ออกเข้าเกมใหม่ก่อน มาครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าพอออกเข้าเกมเนี่ย ขนนกฟีนิกซ์ที่ผมแลกไว้เนี่ย จะมาหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดกล่องตรงนี้หน่อย เผื่อได้ขนนกฟีนิกซ์เพิ่ม อ่ะ ได้มาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะฮะ อ่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูว่าได้มาหรือยังนะฮะ ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แล้ว ก็ได้เป็นประมาณเวลสี่ อ่า นี่ครับ เป็นเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่จาก สิบเอ็ดจุดสี่ เพิ่มมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กดอัพไปเลยครับ แปดแสน แปดแสน นะ กดอัพไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้แค่บวกสี่นะ ยังไม่ตัน เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างว่าระหว่างเมื่อกี้กับตอนเนี้ย ความเร็วมันแตกต่างขนาดไหนนะฮะ เออ อันนี้คือผมอยากจะมาทดสอบให้ทุกคนดูเนี่ยแหละทีมนี้เลย ไม่มีตัวบิน อ่า เราปล่อยไปตัวไปยื้อเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เลย เห็นไหม ปั๊บมาปุ๊บ บินนะฮะ นี่ เป็นไง เป็นไงครับ รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นไหม แป๊บเดียวถึงป้อมแล้วตีแล้วนะฮะ ป้อมคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย เห็นไหม รู้สึกว่าเร็วขึ้นไหมครับ นี่ครับ อื้อหือ เรียบร้อยครับ ป้อมแตกแล้ว เห็นไหมฮะ ว่ามันจะมีความวิ่งที่มันไวมากขึ้น ที่ไวขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าปืนคริสต์มาสมีตรงนี้ฮะ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งคนบอกว่าถ้าผมไม่มีปืนผมสามารถใช้อะไรแทนได้ มันจะมีภารกิจที่เราต้อง login ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันได้หูฟัง แปด ดาวนี่แหละ ใช้แทนได้เหมือนกัน เพราะว่า skill พัดเนี่ยจะมีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เหมือนกันนะฮะ อันนี้คือให้เห็นเลยนะ เนี่ยครับ ให้เห็นเลยว่าแบบโหดมาก อันนี้คือบวกสี่นะ ยังไม่ max นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเล่นกัน เอาให้ขนนกหมดเลยนะฮะ คือมันจะวิ่งเร็วมากขึ้นนะฮะ บอกได้เลย เนี่ยแหละคือว่าทีเด็ด คือผมอะรอจะมาอัดคลิปแล้วจะทำให้ทุกคนเห็นนะ ว่าไอ้ตรงเนี้ยดีนะครับ น่าใช้งาน เออ แล้วเราเล่นป้ายเหลืองด้วยนะครับ อันนี้มีตัวบินไม่ไหวครับ ตัวบินตีไม่ไหว อ่า โอ้โห อันนี้ก็โหดเกิน <laughs> นะ โหดเกินไปหรือเปล่านะฮะ ทีมล่วงลงมานะ มีแต่ตึงๆ การบินไม่ได้ฮะ การบินเราไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ตัวบิน อ่า ทีมนี้ โอ้โห แต่ตัวนี้ตีป้อมเราทีเดียวก็เจ็บนะ เออ ก็ ก็อย่าเสี่ยงเลยดีกว่า <laughs> เออ ตัวนี้ก็ตีป้อมทีเดียวเจ็บอ่ะ อย่าเสี่ยงดีกว่า อ่ะ การบินตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลองไหม อ่ะ ลองดู เผื่อจะไหว อ่า เผื่อจะไหว ลองดู ลองดู นะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า อันนี้ติดร่างโคลนด้วยนะครับ เพิ่มความโหดขึ้นไปอีก นี่ครับ จะเห็นนะว่าตัวบินนี่จะแบบมาครับ โอ้โห แต่หมากรุกทีเดียว คริตายเลย นะฮะ เรียบร้อยฮะ ไม่ไหวครับ ตัวยืนผม ไม่ไหวฮะ อ่า นี่นะ ก็ อ่า ภาคพื้นผมยังยื้อไม่ได้ ผม ไอดี เนี่ยโชคร้ายอยู่อย่างเดียวครับ โชคร้ายตรงที่ไม่ได้ อ่า ตัว ไอ้เจ้าสาวอะนะ เออ บาเรียทักษะ โชคร้ายอย่างเดียวครับ ไม่ได้บาเรียทักษะนะฮะ ถ้าได้ตัวบาเรียทักษะมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นง่ายนะ ไอ้ที่เป็นตัวโคนี่เจ้าสาว หรือว่ามูลนายอำเภอนี่แหละนะฮะ ไม่ได้นี่แหละนะฮะ เสียดายมาก นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกัน อื้อหือ อันนี้ที่ผมตัดสินใจเล่นเพราะว่าตัว อ่า ไท อ่า โทคิ อ่า โท โทกิอ่ะ เราเป็นธาตุไฟนะฮะ กินโทคิอ่ะ เป็นธาตุไฟ แล้วไฟมันชนะไม้ ผมก็เลยตัดสินใจเล่นนะฮะ มันจะยื้อไมกี้ได้เนาะ ไมกี้เก้าดาวแม็ก นี่ครับ เรียบร้อย เห็นไหมฮะว่าบินไวและตีป้อมได้เร็วมากขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าบินช้ากว่าจะไปตีป้อมก็นานนะ แต่อันนี้พอบินไวไปตีป้อมจบเกมได้ง่ายมากขึ้นอีก ก็ทำให้การเล่น พี วี พี ป้ายเหลืองบินของผมเนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นไปอีก แล้วผมก็คิดว่าดันลีกมันน่าจะดันง่ายขึ้นนะฮะ เออ อ่ะ เดี๋ยวหาอีกทีมหนึ่งนะครับ ได้ไหมเนี่ย มีแต่การบินทั้งนั้นเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้มูลในอำเภอครับ นี่เลยความสามารถบาเรียทักษะเจ็ดวิ ไม่ออกสักที อ่ะทีมนี้ครับ ไม่มีการบิน เดี๋ยวดูว่าผมจะยื้อได้ไหม เออ จะยื้อได้หรือเปล่านะครับ ไปครับ มา นี่ครับผม อ่า คือบางคนอาจจะเห็นนะว่า เอ้ย ผมมีเครื่องสุดท้ายอย่างตัวเนี่ย ไอ ไอ อะไรนะ มันชื่อมูลไหม มูลทหารเสือเงี้ย เออ ผมมีมูลทหารเสือเนี่ย มัน มันได้ไหม ก็ต้องตอบเลยนะครับว่ามูลทหารเสือมันไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไอความสามารถเครื่องสุดท้ายอ่ะ เออ มันสุ่มติดนะฮะ มันไม่เหมือนกับนายอำเภอ หรือว่าตัวละครอย่างโคนี่เจ้าสาวนะฮะ ไอความสามารถบาเรียทักษะพัด หรือว่าบาเรียทักษะที่เป็นรูปบวกอันนั้นเนี่ย โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปล่อยมายังไงก็ติด เจ็ด วิ ยื้อเกมได้ เจ็ด วิแน่นอน อันนั้นดีมากๆ แต่ ไอ ดี นี้ยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้อนาคตได้ตามล่าแน่นอนนะครับผมนะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของ พี วี พี นะฮะ และในส่วนต่อมาเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผมเหลือเนี่ย ผมจะเอาไปแลกอะไรนะฮะ ก็อันนี้ผมไม่แลก ขนนกผมไม่แลกนะฮะ อันนี้เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะแลกเก็บไว้นะฮะ เผื่อจะทำตัวนู้นตัวนี้เพิ่มนะครับ อาจจะแลกเก็บไว้ และสิ่งที่ผมจะทุ่มก็คือถ้าใครนะครับเล่น ไอ ดี ปกติเลยแบบเล่นปกติไม่ได้ดองนะ ไม่ได้ดองป้ายเหลืองเนี่ย แลกขนนก ถ้าเหรียญตรงเนี้ยเหลือแลกขนนกให้หมด แต่สำหรับผมเนี่ยขนนกไม่จำเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองครับ จำเป็นที่สุดคือเหรียญแลกไปเลย เอาให้หมดตัว ยิ่งแลกเยอะยิ่งดีนะครับ เนี่ยรอบละ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเนี่ยแลกเก็บไว้ เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราจะต้องใช้เหรียญกับ ไอ ดี ป้ายเหลืองเยอะมาก และกิจกรรมเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ ทำให้ผมเนี่ยได้เงินเยอะนะฮะ มีเงินเอาไว้อัพเรนเจอร์ขึ้น เก้า ดาวนะฮะ การอัพเรนเจอร์ขึ้น เก้า ดาวนี่มันไม่ใช่ถูกๆนะฮะ ประมาณ สิบห้า ล้านนะฮะ เออ ป้ายเหลืองเนี่ยต้องคำนวณตรงนี้ด้วยนะฮะ หรือไม่การจะปั้นเป็นร่าง ultra หรือร่าง hyper ก็ใช้เงินเป็นล้านๆเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะกินเงินมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแลกเงินเก็บไว้เลย ถ้าเราไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้ หรือว่าถ้าใครจะแลกตามผมนะ แลกเหรียญมาเลยครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองได้ใช้แน่นอนนะฮะ แลกเก็บไว้นะครับ นี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นี่นะ แลกมาเลยนะครับ เอาให้หมดฮะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเหลืออีกประมาณ สาม วัน เคลียร์ quest ได้อีกประมาณ สาม วัน ก็เดี๋ยวเอามาแลกเหรียญต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเหลือไว้สักนิดนึง เอาไว้แลกอันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ส่วนกบอันนี้ผมไม่แลกนะ เพราะว่าไม่ได้จำเป็นนะครับ ผมจะปั้นเฉพาะตัวที่อยากปั้นเท่านั้น ก็กบแปดดาวก็เฉยๆ เปลืองนะ กบแปดดาว สามสิบ เนี่ย เอามาแลกเป็นเหรียญได้ต้อง สาม ล้านอะ <laughs> แลกเหรียญดีกว่านะ เออ รอบละ หนึ่ง ล้านเนี่ย สิบ สิบ เหรียญเองนะฮะ สิบ ไอเนี่ย สิบ ลูกแก้วเองเนี่ย ได้ต้อง หนึ่ง ล้านนะ คุ้มมากฮะ กิจกรรมแบบนี้ดีนะฮะ แลกเก็บไว้เลย ปึ๊บ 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 นะ นี่เลย นี่ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมมีเหรียญเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งป้ายเหลืองเนี่ยห้ามพลาดครับกิจกรรมนี้ ถ้าใครไม่ได้มาเล่นตั้งแต่ต้นเดือนก็พลาดโอกาสในการสะสมเหรียญ ห้าสิบเอ็ด ล้านนะฮะ ก็สบายและหายห่วงแล้ว มีเหรียญใช้แล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ เห็นไหมครับ อัปเกรด เห็นไหมฮะ การขึ้นเป็น เก้า ดาวเราต้องเสีย สิบห้า ล้าน นี่ฮะ สิบห้า ล้าน สี่แสนห้าหมื่น นะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูการขึ้น hyper กันนะ อ่า การขึ้น hyper อ่ะ นี่ผมมีกบ เก้า ดาวอยู่ สอง ตัวแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเก็บกบ อ่า กบม่วง อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยละกันนะ เป็นว่องไว เพราะว่าผมเปิดกบไว้นะฮะ แล้วได้กบที่มันไม่ตรงสาย เพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ปั้นตัวโคนี่คริสต์มาส หรือว่าโคนี่บินดุของเราเนี่ยให้ตันให้เร็วที่สุดนะฮะ ตอนนี้ก็บวกเป็น อ่า สิบสอง แล้ว ขาดอีก แปด ตัวนะฮะ ก็อีกไม่ไกลแล้ว อนาคตอีกประมาณเดือน สอง เดือนก็น่าจะทำเก้าดาวแม็กได้แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูครับ ขึ้น hyper สาม ล้านครับ ไม่ใช่ล้านนะ สาม ล้านนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้น ultra เท่าไหร่ เห็นไหมฮะว่าเงินเนี่ยมันใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาแลกเก็บไว้นะครับ นี่ขึ้น ultra หนึ่งล้าน ขึ้น hyper สาม ล้าน โอ้โห เปลืองตังค์มากๆนะครับผมนะ อ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่กำลังเล่นนะฮะ แล้วกำลังหาแนวทาง ไอ ดี บินดุป้ายเหลืองที่เล่นว่าจะไปยังไง ก็อาจจะเดินตามแบบผมก็ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยแลกร้านค้าเนี่ยแลกอะไรกันบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปหน่อยนะฮะ อยากจะรู้ว่าส่วนใหญ่แลกเหมาหมดกระดานไหม หรือว่าเหลืออะไรไว้บ้าง อะไรไม่จำเป็นสำหรับทุกคน ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ คลิปนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ